รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พลพรรคนักปรุง HOMECOOK แน่นอนสิครับว่าอร่อย
จะมื้อพิเศษ มื้อเร่งด่วน มื้อไหนๆก็ได้ทั้งนั้น ปรับให้เหมาะกับตัวเรา รสของใครรสของมัน มีความสุขกว่าเยอะ สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ
ลงมือเองที่บ้านของเรานี่แหละครับ รับรองครับว่าตอบได้ทุกโจทย์ สวัสดีครับ ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 13 แล้วของพลพรรคนักปรุงครับ ต้องบอกว่าอยู่กับเรื่องของอาหารการกินกับเพื่อนๆมานานมากทีเดียวนะครับ และพลก็ได้ค้นพบว่าอาหารที่ดีที่สุดเนี่ยครับก็คืออาหารที่เราปรุงเองในครัวของเราที่บ้านของเราเพื่อเราเองนะครับ เพราะว่าเราสามารถปรับรสให้เหมาะสมกับความชอบ แล้วก็ความเหมาะสมทางด้านสุขภาพของเราเองได้เช่นเดียวกันครับปีนี้พลพรรคนักปรุงปีที่ 13 มาในคอนเซปต์ของ Home Cook อยากจะชวนเพื่อนๆทำอาหารที่บ้านกันครับ พอพูดถึงเป็ดนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเป็นเนื้อสัตว์ที่เราปรุงยากนะครับ แต่จริงๆแล้วง่ายนิดเดียวครับ แล้วเราก็สามารถซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตแบบที่เป็นแช่แข็งก็ได้นะครับ เขาจะแบ่งมาเป็นส่วนเลยอย่างส่วนอก หรือว่าส่วนน่องสะโพกนะครับนำมาหมักง่ายๆนะครับ เลือกเครื่องปรุงให้เหมาะสม เราก็สามารถนำมาปรุงในรูปแบบที่เราชอบได้เลย แบบวันนี้นะครับเราจะนำมาผัดกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ปรับเครื่องปรุงรสนิดนึง โดยการใส่ซอสฮอยซินด้วย ให้เป็นเมนูอาหารสุดพิเศษสำหรับการเริ่มต้นปีใหม่ เป็ดผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ วันนี้อกเป็ดที่พลใช้นะครับเป็นอกเป็ดแช่แข็งนะครับ เราซื้อมาเราก็ย้ายมาจากช่องแช่แข็งเนี่ย มาอยู่ช่องธรรมดาสักคืนหนึ่งนะครับ แล้วก็แกะออกจากแพ็คซับน้ำส่วนเกินออกนะครับแล่เป็นชิ้นบางๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะหมักเขาก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาเนี่ยก็สามารถเตรียมล่วงหน้านะครับ หมัก 2-3 ชั่วโมงได้เลย ในการหมักนะครับ เราก็ใส่เครื่องปรุงรสของเรานี่แหละลงไปนะครับ ก็จะมีเหล้าจีน ซอสหอยนางรมครับซอสอีกตัวหนึ่งนะครับที่พลอยากแนะนำให้เพื่อนๆลองไปหาซื้อมานะครับ มันเป็นซอสที่เข้ากับเป็ดได้อย่างดีเลย ก็คือซอสฮอยซินนะครับ ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับจะเป็นลักษณะกระปุกกระปุกครับอยู่แผนกเดียวกับเครื่องปรุงรสทั้งหลายนะครับ แล้วก็ตัดรสนิดนึงฮะด้วยพริกเผา เราจะคลุกตัวซอสปรุงรสของเราเนี่ยนะครับกับเป็ดนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็พักไว้วันนี้พลไม่ได้หมักไว้ก่อนดังนั้นก็พักไว้ที่อุณหภูมิห้องได้เลยนะครับพักสักครึ่งชั่วโมงแล้วกันครับในระหว่างที่พักเดี๋ยวเราก็จะไปทอดพริกแห้งกันพริกแห้งเราใช้เป็นพริกแห้งเม็ดใหญ่นะครับแช่น้ำให้นุ่มตัดเป็นแว่นๆนะครับแล้วเราก็จะไปทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันครับ ในการทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับเราจะอบก็ได้นะครับวันนี้พลใช้ของไร่ทิพย์ต้องบอกว่าตัวเนี้ยเขาคัดสรรเม็ดมะม่วงหิมพานต์คุณภาพอย่างดีมาให้เราได้ใช้เต็มเม็ดสวยงามครับจะเอาไปทำเป็น cashew butter เนยเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับนมเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือว่าทำของหวานนะครับก็เอาไปป่นนะครับใช้แทนแป้งเหมือนแป้งอัลมอนด์อะไรเงี้ยนะครับคอนเซปต์เดียวกันหรือว่าทำอาหารคาวก็ได้เยอะแยะมากมายหรือง่ายๆอยากมีสุขภาพที่ดีก็เอาไปอบนะครับเคล้ากับเกลือบางๆเล็กน้อยก็พอเอาไว้แทน snack ทานเล่นนะครับเดี๋ยววันนี้พลจะใช้มาทอดนะครับเราใช้ประมาณ80 กรัมครับผมน้ำมันไม่ต้องร้อนมากนะครับ คนเป็นระยะนะครับไม่งั้นตรงส่วนที่เขาติดตรงกระทะเนี่ยจะเป็นเหมือนสีเข้มๆนะครับอยู่จุดเดียวเม็ดมะม่วงหิมพานต์เขาผ่านการอบแห้งมาแล้วนะครับดังนั้นเวลาที่เราทอดเนี่ยมันจะไม่ได้มีฟองฟู่ๆเหมือนเวลาที่เราทอดส่วนประกอบอย่างอื่นนะครับสีไม่ต้องเข้มมากเกินไปนะครับสวยแล้วใช้ได้แล้วครับสะเด็ดน้ำมันนะครับตักออกมาพักไว้ครับ เราทอดพริกต่อเลยครับ ทอดจนกรอบสีสวยนะครับใช้ได้แล้วครับผม สะเด็ดน้ำมันแล้วก็เอาออกมาพักไว้ครับ ตอนนี้เป็ดของเราผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับเราเตรียมกระทะใบย่อมๆก็พร้อมลุยได้เลยครับ เพิ่มกลิ่นหอมนะครับใส่น้ำมันงาเล็กน้อยครับ ผัดไปสักครู่นะครับ เราก็จะใส่เป็ดครับผม แล้วก็น้ำที่เราใช้หมักทั้งหมดนะครับใส่ลงไปด้วยครับมันจะมีเครื่องปรุงรสบางส่วนที่ติดชามนะครับเอาน้ำใส่ชามผสมก่อนนะครับ จะได้เอาเครื่องปรุงรสลงไปทั้งหมดครับ ใช้ความร้อนปานกลางนะครับ ผัดให้เป็ดของเราสุกดีครับ ลองชิมนะครับรสจะออกไปทางหวานนะครับเราเพิ่มรสชาติเค็มนะครับใช้เกลือเลยครับเพิ่มความหอมด้วยพริกไทยขาวของไร่ทิพย์ครับ ถั่วแล้วก็พริกแห้งปิดไฟเลยครับต้นหอมครับ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมกระจายดี ขออนุญาตชิมนะครับ ต้องบอกว่าเนื้อเป็ดนะครับนุ่มกำลังพอดีเลยแล้วก็เครื่องปรุงรสก็ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับเวลาที่รับประทานกัดเข้าไปโดนกับเม็ดมะม่วงแล้วก็หอมใหญ่นะครับลงตัวมากๆเรียกว่ามีแค่ข้าวสวยนะครับอันนี้ก็สามารถเสิร์ฟคู่กันเป็นมื้อพิเศษได้แล้วครับ พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED ปีกไก่ทอดนะครับเป็นอาหารว่างที่รับประทานได้ไม่เบื่อสูตรนี้แนะนำครับเพราะว่าเขามากับซอสนะครับซึ่งทำจากดิจองมัสตาร์ดผสมกับน้ำผึ้งนะครับแล้วก็ปรุงรสให้มีรสชาติของความหอมของปาปริก้าเล็กน้อยนะครับด้วย Spanish paprika ครับตัวไก่เนี่ยเราจะเอาไปชุบแป้งก่อนโดยที่แป้งเนี่ยเราจะผสมตัว garlic salt นะครับทำให้ได้ความเค็มซึ่งมีมิติของความอูมามิอยู่ในนั้นด้วยครับเรียกว่าเป็นปีกไก่ที่รสชาติพิเศษจริงๆครับกับปีกไก่ spicy honey mustard ครับ เราจะหมักไก่ก่อนนะครับอันนี้จะเป็น garlic salt นะครับจะเป็นเกลือผสมกระเทียมใช้ค่อนข้างเยอะนะครับใช้ 1ช้อนชาที่เราใช้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราใช้ในการหมักนะครับแล้วก็ผสมกับนมก่อน แล้วก็คนให้ทั่วๆตัวนมของเรานะครับเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ลงไปในชิ้นไก่ครับเราก็พักเขาไว้ประมาณสัก 15 นาทีก็พอซึ่งในระหว่างนี้นะครับพลก็อุ่นน้ำมันไปด้วยนะครับซอสของเราเนี่ยก็คือ honey mustard ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่ามีมัสตาร์ดมี honey นะครับวันนี้เนี่ยสำหรับตัวมัสตาร์ดพลจะเลือกใช้เป็นตัวนี้ครับเป็นตัว Dijon mustard หรือถ้าเผื่อใครชอบ French mustard ที่เป็น yellow mustard ทั่วไปก็ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ความพิเศษของเขาเนี่ยก็คือเขามีส่วนผสมของไวน์ Chardonnay อยู่ในนั้นด้วยนะครับก็เลยทำให้รสยิ่งละมุนเข้าไปใหญ่เลยครับในวันนี้นะครับเราจะใช้มัสตาร์ดอยู่ที่60 กรัมครับและน้ำผึ้งจำนวนเท่ากันครับ60 กรัมครับนอกจากน้ำผึ้งแล้วก็มัสตาร์ดนะครับสูตรนี้พลจะเพิ่มสีสันแล้วก็กลิ่นอายความหอมของพริกปาปริก้าแบบของ Spanish นะครับด้วยตัวนี้เลยครับตัวนี้จะเป็น stick pack นะครับก็คือจะมาเป็นแท่งๆแบบนี้เขาจะแบ่งปริมาณมา3 กรัมนะครับต่อการใช้งานเนี่ยเรียกว่าเราได้แบบกลิ่นหอมที่สดใหม่จริงๆนะครับแล้วก็เป็นเครื่องเทศ 100% ไม่มีผสมอะไรเลยครับดังนั้นจึงทำให้เราหมดห่วงเรื่องเครื่องเทศของเราจับตัวกันเป็นก้อนนะครับปัญหานั้นจะหมดไปเลยครับคนนะครับให้ตัวซอสของเราเนี่ย เข้ากันดีครับรสเผ็ดของเขาจะไม่ได้เผ็ดแบบแสบร้อนนะครับแต่จะเป็นพริกที่ เรียกว่ามีความหวานแล้วก็ความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ครับตัวซอสเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนที่เราเสิร์ฟเนี่ย เราจะใช้เป็นพาสเล่เป็นผักชีหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับวันนี้ผมใช้เป็นต้นหอมครับผมน้ำมันของเราร้อนแล้วนะครับในการทอดนะครับเราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ160 องศานะครับไก่ของเราได้ที่แล้วเดี๋ยวเอาซอสมาวางไว้ด้านหลังก่อนนะครับอันนี้จะเป็นแป้งสำเร็จรูปนะครับแป้งทอดกรอบไม่ต้องสะบัดนมออกเยอะมากนะครับให้มีนมเล็กน้อยได้ครับ นี่นะฮะคลุกแป้งครับลงทอดครับ เพื่อการทำงานที่ง่ายและประหยัดน้ำมันนะครับเราทอดทีละครึ่งครับ ถ้าเราทอดครั้งเดียวหมดเนี่ยเราต้องใช้น้ำมันเยอะใช่ไหมครับ เราทอดทีละครึ่งเราก็จะประหยัดน้ำมัน เราลองดูจากฟองน้ำมันนะครับพอฟองน้ำมันเริ่มน้อยลงนะครับแปลว่าไก่ของเราสุกดีแล้วครับ แนะนำนะครับเวลาที่เราทอดไก่เนี่ยเราก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 6-8 นาทีนะครับดังนั้นก่อนที่เราจะไปคลุกกับซอสเนี่ยครับเราควรต้องพักเขาก่อนเพื่อให้เขาคลายความร้อนนะครับตัวแป้งด้านนอกเนี่ย ก็จะกรอบขึ้นด้วยถ้าเราไปคลุกตอนร้อนๆเลยนะครับแป้งมันจะนิ่มเร็วครับผม แล้วก็ใส่ลงไปคลุกกับซอสเลยครับ ปีกไก่ทอดสูตรนี้มีดีที่ซอสนะครับเพราะฉะนั้น ใช้เวลาในการเคล้านิดนึงครับโอ้โหได้ยินเสียงไหมครับ คือถ้าเผื่อมันไม่กรอบเนี่ยมันจะไม่มีเสียงแบบนี้นะฮะ เคล้าจนเรารู้สึกเลยนะครับว่าซอสในชามเนี่ย แห้งไปแล้วนะฮะหายไปเลยแปลว่าถ้าเผื่อเขาหายไปเขาก็มาอยู่บนชิ้นไก่ของเรานี่แหละครับ หาแล้วครับขออนุญาตชิมนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นปีกไก่อีกรสชาติหนึ่งนะครับที่แตกต่างจากปีกไก่เกาหลีหรือว่าปีกไก่ซอสแจ่วอะไรที่เราจะทานประจำนะครับอยากให้เพื่อนๆได้ลองจริงๆเชื่อว่าหยิบชิ้นหนึ่งแล้วเนี่ยครับหยุดไม่ได้อย่างแน่นอนครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
เมนูสปาเกตตี้วันนี้นะครับต้องบอกว่าน่าจะเป็นหนึ่งในเมนูที่เร็วที่สุดในชีวิตผมเลยก็ว่าได้ครับ ปกติเวลาที่ต้องการรีบเร่งนะครับผมมักจะใช้เส้น Angel Hair เพราะว่าใช้ระยะเวลาในการต้มเส้นน้อยมากครับแต่พอเจอผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Agnesi ตัวนี้เข้าไปนะครับต้องยอมยกให้เขาเลยครับกับเมนูสปาเกตตี้กุ้งจานด่วน วันนี้ครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นเลยตัวนี้ครับผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Agnesi ครับตัวนี้ Agnesi Quick Cook Spaghetti เบอร์ 3 ครับเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือจะใช้เวลาในการต้มนะครับสั้นมากๆครับเขาเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับใช้เทคโนโลยีเพื่อลดระยะเวลาในการต้มลงมากกว่าครึ่งเลยทีเดียวครับอย่างเส้นสปาเกตตี้เบอร์ 3 นี้นะครับใช้เวลาต้มเส้นแค่ 3 นาทีแต่ว่ายังได้เนื้อสัมผัสแบบ al dente เหมือนเดิมครับเหนียวนุ่มหนึบแล้วก็กรึบตรงแกนกลางครับเรามาดูที่ตัวเส้นนะครับนี่สิ่งที่แตกต่างกันออกไปครับดูตรงหน้าตัดของตัวเส้นนะครับนี่ ปกติแล้วเส้นสปาเกตตี้นะครับก็จะเป็นเส้นกลมๆยาวๆใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เลย นี่จะเป็นหน้าตัดแบบใหม่นะครับนี่มันจะเป็นหยักๆเข้าไปนะครับตลอดตัวเส้นเลยนะครับแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าพอเราต้มจนสุกแล้วนะครับมันก็จะกลับมากลมตามเดิมครับนี่ Amazing มากๆเลย เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วในการทำอาหารครับตัวนี้3นาทีพร้อมกินเลยน้ำเดือดแล้วนะครับเราใส่เกลือลงไปเลยครับอย่างนั้นครับเราก็จะใส่เส้นตามลงไปครับเส้นพาสต้าของ Agnesi นะครับเขาทำมาจากข้าวสาลีดูรัมชั้นดีจากอิตาลีครับต้ม3นาทีนะครับเสร็จปุ๊บผมจะเปิดแก๊สนะครับแล้วก็ทำการละลายเนยนะครับเราจะทำแข่งกับเวลาเนยละลายดีนะครับเราตามด้วยกระเทียมสับครับใส่ลงไปได้เลย จากนั้นนะครับตามด้วยหอมหัวใหญ่นะครับหั่นเป็นเต๋าเล็กๆเอาไว้นะครับ รอให้หอมใหญ่สุกขึ้นเล็กน้อย เอาละครับตอนนี้หอมใหญ่เราเริ่มสุกแล้วนะครับสังเกตจากสีบริเวณขอบๆนะครับมันจะเริ่มใสเข้ามาแล้วผมจะเอากุ้งนะครับที่เราทำความสะอาดไว้แล้วเนี่ยใส่ลงไปผัดนะครับ ในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการใส่รสชาตินะครับแล้วก็กลิ่นหอมๆนะครับจะมีปาปริก้าครับ ตอนแรกเราใส่เนยไปค่อนข้างเยอะนะครับผมก็จะใส่พริกป่นนะครับลงไปจะได้ตัดความเลี่ยนความมันนะครับปรุงรสชาตินะครับด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยครับ เอาละครับครบเวลา3นาทีนะครับเดี๋ยวผมปิดแก๊สนี่ครับตักเส้นขึ้นมา ต้มเสร็จแล้วเนี่ยจะกลับมากลมเหมือนเดิมเลยครับ ตักใส่กระทะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จากนั้นผมจะใส่พาสลีย์ลงไปนะครับ แล้วก็เอาเส้นมากลบนะครับ อันนี้เดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยครับ โรยตกแต่งไว้นะครับ แล้วก็อาจจะเสิร์ฟกับเลมอนหรือว่ามะนาวแบบนี้นะครับให้คนที่ทานนะครับไปบีบเพิ่มเติมได้นะครับแบบนี้ ปาปริก้านะครับโรยนิดนึงนะครับเส้นพาสต้า Agnesi Quick Cook Spaghetti เบอร์ 3นี่นะครับเหมาะมากๆในยามที่จำเป็นจะต้องรีบทำเวลาครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านอาหารที่ต้มเส้นสดๆตามออเดอร์ครับ
พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED น้ำจิ้มสุกี้นะครับ นอกจากเราจะทานปกติแล้วนะครับ เราสามารถนำมา apply ประยุกต์นะครับ เป็นน้ำจิ้มทานกับของว่าง อย่างของว่างตัวนี้คนใช้ปูอัดครับ แล้วก็ห่อด้วย หมูบดซึ่งผสมกับวุ้นเส้นนะครับ แล้วก็ wrap อีกทีหนึ่งด้วยผักกาดขาวนำไปนึ่งนะครับ เรียกว่ามีกลิ่นอายเหมือนสุกี้เหมือนกัน เหมือนเราทานสุกี้แห้งๆเนี่ยแหละครับ ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดี ก็เลยดูจากสภาพของเขาแล้ว เรียกเขาว่าปูอ้วนแล้วกันครับ เริ่มจากการที่เรานำผักกาดขาวนะครับเด็ดเป็นใบๆครับผม ต้มในน้ำร้อนประมาณสักครึ่งนาทีถึง1นาทีนะครับ แล้วก็นำมาแช่ในน้ำเย็นจัดครับเพื่อหยุดความร้อนสูตรนี้เราจะทำทั้งหมด10ชิ้นด้วยกันนะครับเราก็ใช้ผักกาดขาวทั้งหมดประมาณ10ใบนะครับในส่วนของวุ้นเส้นนะครับวันนี้พลใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งเราใช้25กรัมครับแต่เมื่อเราแช่น้ำปุ๊บมันก็จะพองตัวขึ้นอีกนะครับหลังจากแช่น้ำเสร็จแล้วนะครับเราตัดครับผมตัดเป็นเส้นเล็กๆนะครับนอกจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องพวกสมุนไพรลงไปด้วยนะครับเราจะมีผักชีนะครับแล้วก็ต้นหอมครับผม ผักชีเราใช้แต่ส่วนที่เป็นใบนะครับ ต้นหอมซอยครับ นำไปใส่ในเนื้อหมูบดนะครับใส่วุ้นเส้นตามลงไปครับ ปรุงด้วยซีอิ๊วขาว นวดให้ส่วนผสมเข้ากันดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะใส่น้ำจิ้มสุกี้เทศไทยนะครับสูตรนี้เป็นสูตรรสจัดจ้านต้องบอกว่ารสชาตินะครับเข้มขึ้น3เท่าครับเรียกว่าอร่อยมากทีเดียวที่สำคัญไม่มีผงชูรสไม่เจือสีสังเคราะห์กลูเตนฟรีด้วยนะครับ สำหรับคนที่ชอบทานอะไรเผ็ดๆเนี่ยต้องสูตรนี้เลยถ้าเผื่อสมมุติว่าเราจะไม่ทานเผ็ดมากนะครับสูตรรสกลมกล่อมก็อร่อยไม่แพ้กันครับพลใส่ลงไปนิดนึงนะครับในส่วนผสมของเรา แล้วก็นวดให้เข้ากันครับ เอาละครับ ผักกาดขาวนะครับที่เราแช่น้ำไว้นำออกมานะฮะ ตัดตรงส่วนแกนกลางแข็งๆออกครับผม ซับน้ำหมาดๆนะครับ ตักส่วนผสมลงไปนะครับประมาณ30กรัมครับผม ปูอัดครับผม ม้วนเป็นแท่งแบบนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็จัดลงในลังถึงครับ ตั้งน้ำให้ร้อนนะครับนำปูอ้วนของเราขึ้นนึ่งครับ ชิ้นใหญ่นิดหนึ่งนะครับใช้เวลา10นาทีครับ สำหรับบางคนนะครับที่อาจจะแบบว่า ชอบเนื้อสัตว์อย่างอื่นนะครับโอ้โห สามารถประยุกต์ได้เลยครับเยอะแยะมากมายถ้าเราไม่ใช้เป็นปูอัดนะครับเราจะใช้เป็นกุ้งก็ได้นะครับก็พันกุ้งทั้งตัวเลย ชิ้นใหญ่ๆอ้วนๆสมชื่อ ต้องบอกว่ารสชาติจัดจ้านมากครับ อิ่มอร่อยเต็มคำมากๆผมเชื่อว่าน้ำจิ้มสุกี้เทศไทยตัวนี้นะครับ จิ้มกับอะไรก็อร่อย ต้องลองดูนะครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ